อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 9.4 นะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 9 รูปเรขาคณิต เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 94 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการเขียนรูปหลายเหลี่ยมค่ะ โดยให้เราเขียนรูปตามจินตนาการ โดยใช้แบบรูปที่เป็นรูปหลายเหลี่ยม ระบายสีตั้งชื่อรูป และเติมคำตอบค่ะ ทีนี้ ในการวาดรูปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนักเรียนเลยค่ะว่า จะวาดรูปออกมาเป็นแบบไหนได้ตามจินตนาการเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดเป็นรูปบ้านกันนะคะ โดยรูปบ้านเราก็จะใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ในการทำเป็นตัวบ้านค่ะ ต่อไปก็ใช้รูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปก็ลากเส้นต่อมาค่ะ ลักษณะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าต่างก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เราอาจจะเป็นรูปวงกลมก็ได้ค่ะ ประตูก็อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ มีหน้าต่างอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านอีกนะคะ เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็เราอาจจะเติมปล่องไฟไปนะคะ ปล่องไฟก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นรูปบ้านนะคะ ใครอยากวาดอีกก็ได้ค่ะ อีกรูปหนึ่งก็อาจจะเป็นรูปสัตว์ก็ได้ค่ะ สัตว์ในที่นี้ก็อาจจะเป็น รูปเป็ดไก่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นรูปปลาก็ได้ค่ะ ถ้าเราจะวาดไก่เราก็ใช้วงรีในการช่วยในการวาดนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมก็จะเป็นปาก วงกลมเป็นตาค่ะ ปีกก็อาจจะเป็นในส่วนของรูปครึ่งวงกลมก็ได้ค่ะ หางก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็วาดขาออกมานะคะ มีใครจะวาดอะไรเพิ่มอีกไหมคะ อาจจะวาดเป็นรูปผีเสื้อก็ได้ค่ะ ผีเสื้อก็จะเริ่มจากวงรีนะคะ เป็นตัว หัวเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ปีก ปีกของเราอาจจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ลายผีเสื้อก็อาจจะเป็นวงกลมในปีกก็ได้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาระบายสีกันค่ะ สีนี้ก็ตามแต่จินตนาการได้เลยนะคะ ในการระบายสีนะคะก็สามารถเลือกระบายได้ตามใจได้เลยนะคะ ต่อไปก็ระบายสีผีเสื้อได้เลยค่ะ ก็เหลือน้องไก่อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะคะ มาดูตอบคำถามด้านล่างได้เลยค่ะ ใครที่ระบายเสร็จแล้วนะคะ ในการตอบคำถามด้านล่างนะคะ ก็คือรูปนี้มีรูปหลายเหลี่ยมชนิดต่างๆ ดังนี้ เราใช้รูปอะไรลงไปนะคะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ในที่นี้ก็ใช้วงกลม วงรี รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็รูปสามเหลี่ยมด้วย ก็หลักๆที่ใช้ก็ประมาณนี้ค่ะ การบ้านของน้องๆหนูๆใช้รูปอะไรก็เขียนลงไปตามที่ตัวเองใช้ได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ